วันนี้เราจะมาทดสอบ Triumph Trident หกหกศูนย์ ในรูปแบบการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไปดูกันครับว่ามันจะตอบโจทย์สักแค่ไหน อย่างแรกเลยครับ รูปร่างหน้าตาและการออกแบบของรถคันนี้ เป็นรถสไตล์ roadster ในคลาสกลาง ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไฟหน้า แอล อี ดี ทรงกลม ด้านถังน้ำมันความจุขนาด สิบสี่ ลิตร ถังน้ำมันออกแบบมาให้เว้าเข้ากับขาของผู้ขับขี่ เพื่อความกระชับทุกการใช้งาน เบาะนั่งแบบชิ้นเดียวมีความสูงจากพื้นถึงเบาะเพียง แปดร้อยห้า มิลลิเมตรเท่านั้น วางเท้าได้เต็มเท้าสบายๆเลยครับแบบนี้ ระยะแฮนด์กับเบาะถูกออกแบบมาใหม่เพื่อการใช้งานในเมือง นั่งหลังตรงพอดีไม่ต้องโน้มตัวไปจับแฮนด์เยอะ ส่วนความกว้างของแฮนด์ก็ไม่กว้างจนเกินไป ช่วงท้ายดีไซน์ให้มีความเปรียว รับกับไฟท้ายแบบหลอด แอล อี ดี สวิงอาร์มแบบใหม่ติดตั้งกันดีดด้านหลังพร้อมกับไฟเลี้ยวไว้อย่างสวยงาม มันเป็นการออกแบบที่ลงตัวอย่างพอเหมาะ อีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำค่ายก็คือ เครื่องยนต์แบบ สาม สูบเรียงที่สามารถรีดพละกำลังได้สูงสุด แปดสิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หกสิบสี่ นิวตันเมตรที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เครื่องยนต์ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานในรอบต่ำ ไม่ต้องเค้นรอบมาก ตัวรถก็มีกำลังมาให้ใช้ได้ตั้งแต่รอบต้นๆเลยชุดเกียร์ หก ทำงานได้อย่างนิ่มนวลและคล่องตัวจริงๆ เหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างยิ่งเลยครับกับเครื่องยนต์ตัวนี้
พาไปขี่กันแบบ Night Ride ครับ
สำหรับการใช้งานทั่วไปรถคันนี้เป็นรถที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวจริงๆครับ มิติของตัวรถที่เห็นครั้งแรกดูเหมือนจะใหญ่แต่พอได้ลองคล่อมดูแล้วมันให้ความรู้สึกที่กระชับมากๆ อีกทั้งน้ำหนักของตัวรถหนักแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง จึงทำให้มันมีความคล่องตัวสูงเมื่อเจอสภาพการจราจรที่แออัด ง่ายๆว่าแค่มีช่องที่พอดีก็สามารถพามันมุดเข้าไปได้ บวกกับอัตราเร่งที่มีมาให้ใช้งานตั้งแต่ประมาณ สามพัน รอบ แทบจะไม่ต้องลากรอบให้เปลืองน้ำมันเลยครับ เร่งติดมือสุดๆ จังหวะเร่งแซง แค่กระแทกคันเร่งทีเดียวก็แซงได้อย่างสบายๆ ไม่จำเป็นต้องลดเกียร์แต่อย่างใด ด้วยอัตราทดเกียร์ที่ยาวขึ้น ทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อย จุดนี้ดีมากเลยครับ แต่ถ้าต้องการจะทำความเร็วก็ไม่ใช่เรื่องยาก มันสามารถพาเราทะยานสู่ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างง่ายๆ เมื่อเครื่องแรงแล้ว ระบบเบรกก็ต้องดีตามด้วย ครั้งนี้ทางค่ายได้เลือกใช้งานคาลิเปอร์เบรกหน้า Nissin สี่ pot จับคู่กับดิสเบรกขนาด สามร้อยสิบ มิล ส่วนคาลิเปอร์หลัง หนึ่ง pot กับดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบห้า มิล พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส รุ่นใหม่ล่าสุด เอาจริงๆนะครับ เบรกชุดนี้ผมว่าเกินพอสำหรับรถคันนี้เลย ระยะเบรกสั้นมาก ไม่ต้องห่วงเลยนะ ถ้ามาเร็วๆแล้วจำเป็นต้องเบรกกระทันหัน ล้อไม่ล็อก เอาอยู่แบบชิวๆเลยครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยที่มีมาให้ก็ครบครันครับ และที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งคือระบบรองรับน้ำหนักจากโชว่าทั้งหน้าและหลัง ที่มีความนิ่มนวลมาก อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าถนนหนทางบ้านเราเป็นยังไง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับรถคันนี้ ตอนแรกก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันครับ เมื่อเจอเส้นทางที่ชำรุด แต่ผลออกมามันไม่กระด้างหรือสู้มือแม้แต่นิด ถือว่าผ่านครับโช้คชุดนี้ คันเร่งไฟฟ้าแบบไร้ใบวายที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถ control ความเร็วได้ดั่งใจ และที่สำคัญชุดเรือนไมล์แบบจอสีที่บอกค่าต่างๆได้อย่างชัดเจน ง่ายต่อการใช้งานและไม่รบกวนตาขณะขับขี่ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเรื่องจอที่ทาง Triumph มักจะล้ำอยู่เสมอ เทคโนโลยีและฟีเจอร์ต่างๆของรถคันนี้ ยัดมาให้แบบไม่มีกั๊กเลยครับ เรือนไมล์จอสี ที เอฟ ที ที่บอกข้อมูลได้อย่างครบถ้วน หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี White on Black มีโหมดการขับขี่ให้เลือก สอง โหมดคือ โหมด Road และโหมด Rain พร้อมกับระบบ Traction Control สามารถเปิดปิดการทำงานได้ ใช้งานร่วมกับฟังก์ชันสุดล้ำ My Triumph Connectivity มีระบบนำทางแบบ Turn by Turn และยังสามารถควบคุมกล้อง GoPro ผ่านสวิตช์ควบคุมบนตัวรถ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและเล่นเพลงผ่านบลูทูธได้อย่างง่ายดาย Triumph Trident หกหกศูนย์ จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี หนึ่ง Silver Ice and Diablo Red สีเทาแดง สอง Matte Jet Black and Matte Silver Ice สีดำด้านเทาด้าน สาม Crystal White สีขาว สี่ Sapphire Black สีดำเงา โดยรวมของตัวรถด้วยความเบาและการออกแบบให้มีความกระชับในทุกท่วงท่าการขับขี่ทำให้รถคันนี้เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองอย่างมากครับ แต่ก็ใช่ว่ามันจะเดินทางไกลไม่ได้นะ ด้วยอัตราเร่งที่มีมาให้ใช้งานอยู่ตลอดบวกฟีเจอร์ต่างๆทำให้เราเพลิดเพลินกับการขับขี่อย่างมากครับ และถ้าใครยังคิดว่าค่าบำรุงรักษาของรถคันนี้แพง ลองคิดใหม่ครับ เพราะการเช็คระยะรอบแรกจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร บวกกับการรับประกัน สอง ปีไม่จำกัดระยะทาง ลองคำนวณดูแล้วจะถูกกว่ารถในคลาสเดียวกันอยู่เยอะเลยครับ ระบบรองรับน้ำหนักก็ยอดเยี่ยม แถมราคายังเร้าใจสุดๆ เพียงแค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น